สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำแอป Stitch นะครับของ Google นะครับ ช่วยออกแบบหน้า UI นะครับ ให้กับตัวเว็บแอปหรือเว็บไซต์ของเรานะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับ ผมให้เขาออกแบบ หน้าตาห้องประชุมนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่นะครับ พร้อมพิมพ์สั้นๆนะครับ แต่เขาทำให้ดู ผมพิมพ์แค่นี้นะครับ พร้อม สร้าง UI เว็บขอใช้ห้องประชุมนะครับ นี่นะครับ อาจจะเป็นหน้าตาคร่าวๆเพื่อไป คุยไปปรึกษากันนะครับ นี่นะครับเป็นตัวอย่างนะครับ สามารถ กดนะครับ นี่นะครับ ดูโค้ดได้ด้วยนะครับ ว่าโค้ดเป็นยังไง นี่นะครับ ก็ช่วยเราได้เยอะนะครับ หรือจะ ส่งออกนะครับ ไปทำเป็นแอป ต่อก็ได้นะครับนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Stitch นะครับผม